ปัจจุบันปัญหายาเสพติดนับว่าเป็นปัญหาทางสังคมที่สำคัญมากปัญหาหนึ่ง ไม่เฉพาะแต่ประเทศไทยเท่านั้น แต่เป็นปัญหาของทุกประเทศทั่วโลก สำหรับประเทศไทยได้มีนโยบายการป้องกันแก้ไขโดยหน่วยงานภาครัฐที่มีหน้าที่รับผิดชอบโดยตรง ได้รับความร่วมมือจากเอกชนและประชาชน โดยรัฐบาลได้กำหนดให้ปัญหายาเสพติดเป็นวาระแห่งชาติ และมอบหมายให้กระทรวงศึกษาธิการดำเนินการสร้างภูมิคุ้มกันและป้องกันยาเสพติดในสถานศึกษา โรงเรียนคลองหาดพิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระแก้ว ภายใต้กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่เลขที่ 325 หมู่ 5 ตำบลคลองหาด อำเภอคลองหาด จังหวัดสระแก้ว บริหารงานโดยนางอุบลรัตน์ศรีสะเกษผู้อำนวยการสถานศึกษา นางสาวเบญจมาศโตส้ม รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารวิชาการและกลุ่มบริหารบุคคล นายรัศมีเดชประเสริฐสัง รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงบประมาณและกลุ่มบริหารทั่วไป เปิดสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่1ถึง6มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 1,142 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา 64 คน ด้วยสภาพแวดล้อมของโรงเรียนที่ตั้งอยู่ในอำเภอชายแดนกัมพูชา ติดกับชุมชนและย่านการค้าชายแดนขนาดใหญ่ ที่มีความหลากหลายทางเชื้อชาติ ภาษา และวัฒนธรรม ทำให้นักเรียนในโรงเรียนได้รับอิทธิพลจากชุมชนเป็นอย่างมาก อาทิ การใช้ภาษาในการสื่อสาร การค้าขายกับชาวต่างชาติ ตลอดจนได้รับการเลี้ยงดูจากชาวต่างชาติ ซึ่งอาจส่งผลต่อความเสี่ยงในการเข้าถึงของยาเสพติดจากสภาพชุมชน โรงเรียนคลองหาดพิทยาคมจึงได้มีการกำหนดมาตรการการป้องกันเด็กและเยาวชนไม่ให้เข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด รับรู้ถึงโทษและพิษภัยของยาเสพติด รู้จักวิธีปฏิเสธ หลีกเลี่ยงยาเสพติด และใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ เพื่อหลีกเลี่ยงการหมกมุ่น มั่วสุมกับยาเสพติดและอบายมุข ตลอดจนดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่ไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด ผ่านทีมงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนของโรงเรียน ผู้ปกครอง นักเรียน ครู และภาคีเครือข่ายในชุมชน ที่เข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ทั้ง 5 ด้านของโรงเรียนคลองหาดพิทยาคม 1. ด้านการป้องกัน โรงเรียนคลองหาดพิทยาคมเห็นถึงความสำคัญด้านการป้องกันความเสี่ยงจากอบายมุข โดยได้ดำเนินการจัดกิจกรรมต่างๆ อาทิ กิจกรรมห้องเรียนสีขาว โครงการโรงเรียนปลอดบุหรี่ กิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติด รวมไปถึงการอบรมให้ความรู้จากหน่วยงานภายนอกสถานศึกษา 2. ด้านการค้นหา โรงเรียนคลองหาดพิทยาคมได้ดำเนินการตามมาตรการการค้นหา เพื่อการคัดกรองนักเรียนเป็นรายบุคคล ตามระบบการดำเนินงานดูแลช่วยเหลือ เพื่อคัดกรองนักเรียน และแยกกลุ่มนักเรียนเพื่อให้สะดวกในการดูแล ป้องกัน ช่วยเหลือ แก้ไข เข้าถึงนักเรียนทุกคนและดำเนินงาน ผ่านโครงการกิจกรรมต่างๆ อาทิ การจัดทำข้อมูลนักเรียนรายบุคคลผ่านแอปพลิเคชัน งานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน กิจกรรมตรวจสอบเฝ้าระวังของสภานักเรียน การตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดภาคเรียนละ1ครั้งอย่างสม่ำเสมอ โดยได้รับความอนุเคราะห์และความร่วมมือจากเจ้าหน้าที่ จากสถานีตำรวจภูธรคลองหาด รวมทั้งรายงานสำรวจสภาพการใช้สารเสพติด และข้อมูลสิ่งเสพติดในระบบนิสปาและคาทัส 3. ด้านการรักษา โรงเรียนคลองหาดพิทยาคมได้ดำเนินงานตามมาตรการด้านการรักษา โดยมีการกำหนดนโยบาย แต่งตั้งคณะกรรมการการดำเนินงาน จัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ และสร้างเครือข่ายในการบำบัดและรักษา ตลอดจนการเตรียมการรองรับเพื่อให้เกิดความพร้อมในการให้คำแนะนำและการช่วยเหลือนักเรียนกลุ่มเสี่ยง ซึ่งสถานศึกษาได้มีการวางแผนงานตามมาตรการการรักษา โดยได้ดำเนินงานดังนี้ 4. ด้านการเฝ้าระวัง โรงเรียนคลองหาดพิทยาคมดำเนินการตามมาตรการด้านการเฝ้าระวัง โดยมีการรับเรื่องร้องทุกข์เกี่ยวกับปัญหายาเสพติดและอบายมุข โดยมีตู้แดงเสมารักษ์ แต่งตั้งคณะกรรมการการดำเนินงาน ปรับปรุงภูมิทัศน์เพื่อลดจุดเสี่ยงในสถานศึกษา มีการสร้างเครือข่ายเฝ้าระวัง จากทั้งหน่วยงานภายในและภายนอกเป็นวงกว้างทั้งในชุมชนและอำเภอใกล้เคียง 5. ด้านการบริหารการจัดการ โรงเรียนคลองหาดพิทยาคมได้ดำเนินงานอย่างเป็นระบบ เพื่อให้ปลอดยาเสพติดอย่างเข้มแข็งและยั่งยืน โดยดำเนินงานด้วยระบบบริหารจัดการผ่านกลยุทธ์ 4 ต้อง 2 ไม่ มีนโยบาย ยุทธศาสตร์ และแผนงาน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขอย่างชัดเจน มีการมุ่งเน้นในการขับเคลื่อนพันธกิจ การปกครองนักเรียนด้วยระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ให้ปลอดภัยจากสิ่งเสพติดและอบายมุข โดยได้รับความร่วมมือของระบบภาคีเครือข่ายอย่างมีประสิทธิภาพ มีห้องปฏิบัติงาน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีการจัดทำบันทึกความร่วมมือ MOU กับภาคีเครือข่าย โดยได้ดำเนินการทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายสถานศึกษามากกว่า 11 เครือข่าย โรงเรียนคลองหาดพิทยาคม ได้เริ่มดำเนินโครงการห้องเรียนสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ตั้งแต่เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2561 เป็นต้นมา โดยครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนของโรงเรียนทุกคน มีส่วนร่วมในการดำเนินโครงการ ในการดำเนินงานห้องเรียนสีขาวของนักเรียนทุกห้อง มีผลการปฏิบัติงานอยู่ในระดับดีเด่นทุกห้องเรียน มีการมอบรางวัลห้องเรียนที่มีผลการปฏิบัติงานได้คะแนนสูงสุดเดือนละ1ครั้ง ผลการประเมินการดำเนินงานตลอดทั้งปีการศึกษา มีผลการปฏิบัติระดับดีเด่น ครบ 32 ห้อง คิดเป็น100%โรงเรียนคลองหาดพิทยาคม ดำเนินการโรงเรียนสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด จากการขับเคลื่อนโครงการสถานศึกษาสีขาวอย่างต่อเนื่อง และเข้มแข็ง ส่งผลให้นักเรียนมีพฤติกรรมเสี่ยง การสูบบุหรี่ ดื่มสุรา และอบายมุขลดน้อยลง นักเรียนสามารถพัฒนาศักยภาพของตัวเองในด้านต่างๆ ตามความถนัดและความสนใจได้อย่างเต็มที่ ส่งผลต่อภาพความสำเร็จ และรางวัลที่ได้รับดังนี้ รางวัลสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับเงิน ปีการศึกษา 2565 ผลการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 71 ระดับชาติ ได้แก่ 68 เหรียญทอง 33 เหรียญเงิน และ 11 เหรียญทองแดง รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง โรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ 3 ดาว ปีการศึกษา 2565 รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดบริษัทสร้างการดีในโครงการโรงเรียนสุจริต รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดเว็บไซต์ ในโครงการความร่วมมือ Gamer to Coder จากกระทรวงศึกษาธิการ การแข่งขันการนำเสนอในหัวข้อ ออกแบบอนาคต Future Design ศึกษาอดีต เรียนรู้ปัจจุบัน สร้างภาพฝันลางๆ สู่ความจริงใหม่ในอนาคต นวัตกรรมทางธุรกิจ Business Innovator ณ มหาวิทยาลัยรังสิต รางวัลชนะเลิศจากการประกวดวงดนตรีงานกาชาดจังหวัดสระแก้ว รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ในการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาด กีฬานักเรียนนักศึกษารอบคัดเลือกตัวแทนภาคตะวันออก รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันสารานุกรมไทยฉบับเยาวชนเล่มที่ 42 รวมไปถึงการผ่านการคัดเลือกในโครงการ TENEX High School Film Festival ครั้งที่ 1 จากกว่า 700 โรงเรียนทั่วประเทศ ทั้งระดับมัธยมศึกษาตอนต้นและมัธยมศึกษาตอนปลาย จากการขับเคลื่อนโครงการสถานศึกษาสีขาวที่ผ่านมา โรงเรียนคลองหาดพิทยาคมจึงได้มีการพัฒนารูปแบบการบริหารจัดการศึกษา แนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ด้วย KHP Model เป็นรูปแบบที่ได้สังเคราะห์มาจากหลักการและทฤษฎีการบริหาร กลยุทธ์4ต้อง2ไม่ รวมไปถึงยุทธศาสตร์ทั้ง 5 ด้านจากการขับเคลื่อนโครงการสถานศึกษาสีขาว โดยนำมาเชื่อมโยงให้มีความสอดคล้องเป็นวงจรเชิงระบบ เพื่อเป็นการสร้างหลักการดูแลช่วยเหลือนักเรียนได้อย่างทันท่วงที ส่งผลให้นักเรียนทั้งโรงเรียนคลองหาดพิทยาคม มีอัตราการลดลงของกลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ ของยาเสพติดและอบายมุขอย่างมีนัยสำคัญ และมีพฤติกรรมเชิงบวกเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องและชัดเจน จากการรายงานผ่านแอปพลิเคชัน ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่ผ่านมา ในนามผู้บริหาร ผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย ตลอดจนครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนคลองหาดพิทยาคม มีความพร้อม มุ่งมั่น มุ่งหวังที่จะร่วมกันยกระดับ พัฒนาโรงเรียน นักเรียน ครู บุคลากรทางการศึกษา และชุมชน ไปสู่ความเจริญก้าวหน้า เป็นโรงเรียนที่สมบูรณ์พร้อมทั้งคุณภาพ และคุณธรรม พร้อมพัฒนาผู้เรียนให้มีสุขภาวะที่ดี มีความปลอดภัย ในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดและอบายมุข เป็นพลเมืองที่ดี เก่ง มีความสุข เป็นพลโลกที่สำคัญในการขับเคลื่อนประเทศชาติสืบไป